สวัสดีค่ะ FC ค่ะ ตอนนี้ ตะเวนตกดินแล้ว ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง สิพาไปเบิงผู้ชายถอดเสื้อว่ายน้ำพี่น้อง บู๊ยเป็นตะเบิงคืออย่างนี้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดผู้จัดการนี่ลุยเนาะ นี่ลุยไม่ได้มานะคะครอบครัวเพิ่น ป่วยเอ้ยไข้ก็เลยตรวจแล้วเจอโควิดก็เลยบ่ได้มานะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ดูดูดู เอาแข่งกันอีกแน่แข่งกันอีกแน่น่ะ
ช่วยแน่ ช่วยแน่
แม่อามอ่อนอวยอีหลีเนาะกระเทยเถ่าเอ้ย ถือว่าเฮ็ดบุญเด้อลูกเอ้ย โอ้ย
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะแม่เด้อ
ตามนี่ก็ดีแล้วโอ้ย ผมนั่นนะ <laughs>
ขอบคุณที่มาโพดมาผายแม่เด้อล่ะ
นมัสการ นมัสการได้อหลวงพ่อ กับกุดกับกุด
วัดชุดนั่นแหมเป็นตะลงทะเลให้มืออื่นอยู่นะเด้อบอส
ทางพาย ปีวันฟินแลนด์ปวดหัวกินยานอนย่านบ่สู่หมู่ เตรียมตัวไว้ดีเด้อไปวันฟินแลนด์กำลังนอนเอาแห้งอยู่เดี๋ยวนี้
แต่เราเสียแรงนะ
กินยาแล้วก็นอนเดี๋ยวนี้ จะอุ้มมันขึ้นบ่นั่นแม่
เดี๋ยวทดสอบกัน
โอ้ยว่าตกไปจมน้ำ
ในน้ำมันก็อุ้มได้อยู่แล้ว
โอ้แม่แข็งแรงมากเลย
เดี๋ยวแม่อันนั้นแม่ เดี๋ยวเล่น TikTok เล่น TikTok ฉันต้องกลายเป็นไม้
โอ้
ผีคอ
โอ้
เอาไปใส่เพลงนะ
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อ
โอ้
แม่ลูกแม่สันใหญ่จังอะ
ลูกแม่สันใหญ่จังสัน
ลูกตัวเท่าควาย
ดูแม่ก็แม่อีก
บอส บอสสวยมาก
ไลฟ์สดเหรอ เพจใครเนี่ย
เพจส่วนตัว
อ๋อเลิศ พี่น้องค่ะ ลูกเต้า
เย็ดมันบอลเรื่องสมใจ
โอ้ยกินหอดนี้ลุยเด้
นี่ลุยมาละตี
บ่ได้มาแม่ตอมเราติดโควิด
บอน่ะนะนี่ลุยมาเข้าในกล้องละตี
บ่เอาเขาบ่ได้ไลฟ์สดได้เขาถ่ายคลิป
อ๋อเหรอ
ว่ามันนี่ผีกระจกร่องเงือดไหลเงือดไหลจบกินน้ำเบิดประมาณ2 ลิตรแล้ว กินน้ำเบิด2 ลิตรแล้วเว้ยวะ
นี่น้องแคมปัสนะคะ น้องเอ
อะไรนี่
น้อง วินเนอร์ น้องเต้ย เอาแข่งให้อีกแน่เอา
ไม่
แข่งให้อีกแน่รอบนึงนะเร็ว
เอาพี่แบงค์จะมาเร็วๆก็ได้ดิ พี่แบงค์เหนื่อยแล้วบอกโอ้โห
อันนี้น้องแบงค์นะคะ
ลงมาเมื่อกี้เหนื่อยแล้วอ่ะพี่แบงค์อ่ะ
เอาแข่งให้อีกแน่รอบนึงนะเร็ว
เดี๋ยวเลยละ
โอ้ไหวแล้ว เอาไอ้ที่นั่งปิดไว้นะ โอ้ยดูกัน
ไปพี่แบงค์ไปแข่ง
ดูกัน
แม่เขารอดูอยู่
ไปว่าแบบ
เป็นอย่างนี้
หัวแห้ง
พ่อสอ อันนี้ไม่อย่างนี้พ่อสอ พระสงฆ์
อาจารย์น้อยว่า บอกกันอาจารย์เอไปพักนึงได้นั่น ทำทางขึ้น ว่าซะ
เป็ดผู้หรือเป็ด้
โอ้มาแล ว ทีมงานไปซื้อน้ำกินมาแล้ว
เป็ดผู้หรือเป็ดแม่น่ะ
นี่
แพลวเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็ดผู้หรือเป็ดแม่
โอ้ตะยาน ตายแล้วมีคนนัวเนียกันกลางสระ
ไป
เป็ดผู้นะคะเพราะดูแล้ว
เป็ดผู้ใช่ไหม
เป็ดผู้
ทำไมเหรอ
ไม่เช็คดูแล้ว
มันมีหำเหรอ
เนี่ย
โอ๊ยแต่อย่าอามจะขึ้นคุ้มกัน พอใจเลย
ผมว่าการนัก
จะว่ายน้ำเป็นมั้น่ะ
โอ้การนักงาน
น้องวินเนอร์นะคะ
นี่มาก่อนหลัง
ไอ้มาก่อนหลังเนี่ย
เอ็กเซลลงน้ำอีกลูก ฮะ
อย่าปล่อยเด้
ว่ายน้ำบ่เป็นก็อย่ามาเลิกที่ละลูก
เอาไป พี่เอาพี่
อุ้ยก็ข้อผู้ชายเนาะ ก็ข้อผู้ชายเนาะ เดี๋ยวนี่
ผู้ใด
เรียนเลยนะยืนอนาจารอีกแล้วที่
ไปครับพวกมัน
ตีกเอ้ยบังลูกเธอน่ะนี่มาไปใส่เลย
พี่น้อยพลาดแล้วแน่นอนใช่แล้วพี่น้อยพลาดตามผมพักค่ะ
ถอดชุดหน่อยลูกชุดมันอุญุอัญญะ
แคมปัสว่ากำลังพักอยู่
วินเนอร์กระโดดวินเนอร์กระโดด
ตีลังกาเลยตีลังกา
คอมเมนต์น่ะใช่ไหม แล้วมึงสิแล่นไปหยังวะ
เจอไป
แรกไม่ตั้งใจแรกไปอย่าง
เจอผู้ใด
ม้วนนาเลยม้วนลงไปเลยทาง
เอาไหมมาซั่น
เจอผู้ใด
ม้วนรวด นี่นี่ฝึกผ้าหมาผ้าหมา
โอ้ยเจอผู้ใด
สัตว์อุ้ยทาหมามาซั่นอิหยังทาหมา
ถ้ามากินเดือดถ้ามากินเดือด ถ้ามา
มันมาสิมาทาหมาจะเดี๋ยวทาหมามาซั่น
ม้วนไปม้วน ม้วนนาลง
ตีลังกาลงแม่หนู กะลองเบิ่ง
ม้วนม้วน ม้วนเลยม้วนลง
ม่วนลงเลยแหม่
กลมลงเลยปุ๊บปั๊บเลย
โอ้ อ่อนแออีหลีสู
เอา
เอ้า เอ้า
อ่อนแอมาก
ไอ้เต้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 เราจะมาดิ จับเต้ม้วนตัวโซ่ด้วย
เอาไป ตาแก้มเธอหน่อยตาแก้ม
ว่ากูชูซื้อเล็กสุด
บ่มีทางมั่งน่ะ
โอ้มันไม่เหล็กก็ไม่เหล็กก็ไม่หยัง
มีดอก
ไปไปไป อย่างไอ้เนื้ออย่างพวกเจ้า
มุกเปลี่ยนละ
ม้วนโดดแห้งๆ โกกิลงน้ำ โกกิลงน้ำ
เอาโกกิโกกิมาแล้ว
โกกิจะลงดีๆหรือโกกิลงน้ำ
ลงน้ จะลงให้ผู้ชายไปอุ้มไหม
โกกีถอดเสื้อเลย
เอาเจ้า
แมนแมนหน่อย
เฮ็ดคือหลาวเป็นอยู่แม่นบ่
เออใช่
เออแกเฮ็ดคือหลาวแต่ว่าม้วนหัวลงอีก
บ้าบ้าถอดเสื้อหน่อย
แล่นมาแตะไกลๆแล่นมาแตะไกล
เอา เรียนมาแต่ไกลๆมาม่วนตัวแม่
ปวดวอมทำทาวอมคือคัก
โอ้ย
บ่หมายถึงว่าม้วนตัวลง
ผมรู้จัก ให้ต้องเป็น
ไอ้บังจับเต้
แบบ
คนดูเท่าไหร่อ่ะ
จับเต้วัดโต
เนื้อแตกสาวเนื้อแตกสาว
ก๊อฟคนดูเท่าไหร่ก๊อฟ
อะไรครับ
คนดูเท่าไหร่อ่ะ
ดูแค่300 300ครับบอส
ตัวลงเลยแหม้
เว ย
พวกกลมลงเลย
ผู้ใดโชคดีก็ได้เบิ่งผู้ชาย
แมนเอ็กซ์คลูซีฟ
เอา ไหนดูสิ
เอ็กซ์คลูซีฟเลยครับช่องผมนะ
สองคนนี้ใครจะกระโดดไกล
เอา ตัวสักแต่ก็เรียน
ใครจะพุ่งไกลก็กันเนาะ
อ้าวไปเอา
ตามแก้มนะครับ
อ้าวครับโอ้โหอ้าว
เอา เอารออยู่ได้ดิ
โชว์แล้วครับแคมปัส
ก่อนก่อนทุกคน
แคมปัสจะโชว์ก่อนเอาแคมปัสโชว์ตีลังกาครับตีลังกา
กูแซวอยู่วะ
โอ้ทำพันผล เอา
นี่ของเท่ครับ
อื ม
รู้ดาวเขาดัง
ตาแก้มตาแก้มตาแก้ม
เดี๋ยวกูว่าเป็นพายุนตกน้ำเหมือนกันนี่
ทาไม่ทาไม่
เอามาให้มันทอดมาให้มันทอด
สำนักไม่มาทำเทียมกับมัน
อุ้มโกกิโกกิหนีไปแล้วนะครับกลัวโดน
โกกีไปถอดเสื้ออยู่ชายแท้
โกกิเปลี่ยนชุดอยู่นะครับ
ชายแท้ไปถอดเสื้ออยู่
แม่ลองแล้วนะแม่
โอ้กูที่ตัวลูกกูเด้
น้องก่อน ไปน้องก่อน
คือมาทำบุญนะลูกเอ้ย
หายปอดน้องหายใจไม่ออก
โอ้
ต้องช่วยน้องขึ้นฟังก่อน
ไม่แย่ ไม่แย่อาม
จะเป็นหมา จะเป็นหมา
ไปกินทุเรียนดีกว่า ขอบคุณทุเรียนจากบ้านฮักน้ำตาล แล้วก็บ้านฮักน้องแคมปัสนะคะ ทุเรียนบ้านฮักน้ำตาล แล้วก็บ้านฮักน้องแคมปัสนะคะ เอาพ่อตื่นแล้วติ พ่อตื่นแล้ว กินบักทุเรียนเบิดบักหลายหนึ่ง ฮะ
เขาพูดเปิดในห้อง
โอ้
ต้องมีที่ล้างดิ
จะได้สดเหรอ
คุณแล้ว ไม่ถ่ายคลิป โอเค เดี๋ยวไปทำก่อน